ไอโพสต์ขอโทษชัชชาติปมชุดลูกเสือน้อมรับคำแนะนำไปปรับปรุงแก้ไข ก่อนหน้านี้ ไอรักชนก ว่าที่สสกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกล เผยแพร่จดหมายเปิดผนึกถึงผู้อำนวยการโรงเรียนในเขต ยี่สิบแปด กรุงเทพมหานคร ขอความร่วมมือให้พิจารณายกเว้นการแต่งชุดลูกเสือ เนตรนารีและยุวกาชาด เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายผู้ปกครอง และเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร กล่าวว่าต้องขอขอบคุณท่าน ส ที่กรุณานึกถึงเรื่องนี้โดยตนเข้าใจว่ากทม.มีการดำเนินการอยู่แล้ว จะมอบหมายให้นายสานนท์หวังสร้างบุญรองผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร ชี้แจงอีกครั้งหนึ่งเรื่องดังกล่าวกทม.พูดมานานแล้วส่วนตัวเนื้อหาประกาศนายสานนท์เป็นผู้รับผิดชอบเมื่อสักครู่ไลน์คุยกันว่ามีประกาศไปแล้ว ทั้งนี้ทางกทม.โดยสำนักการศึกษาได้จัดส่งบันทึกข้อความเรื่องแนวทางการแต่งเครื่องแบบลูกเสือ เนตรนารี และยุวกาชาดของโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครไปยังโรงเรียนผู้อำนวยการเขตทุกเขตเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งทางด้าน ไอรักชนก ก็เคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กรักชนกสีนอกรักชนกสีนอกระบุว่า ขอขอบคุณผู้ว่าชัชชาติมากๆเลย ไอต้องขออภัยมาณที่นี้จริงๆขอโทษที่ไม่ศึกษาให้ดีก่อน ทั้งนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคตจะได้รับคำแนะนำและความร่วมมือจากผู้ว่ารวมถึงองคาพยพกรุงเทพมหานครยินดีรับคำแนะนำและคำตำหนิติติงไปปรับแก้ไขทุกอย่างเลยค่ะ ปล.หวังใจว่าโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดอื่นๆจะพิจารณาเรื่องนี้เหมือนเช่นผู้ว่ากรุงเทพมหานคร